ดังนั้นในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเท่าที่ฟังนักวิชาการฟังนักทั้งหมอทั้งอะไรพูดกันมาก็ดี ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี้ย อะไรที่จะมาช่วยเสริมมาช่วย แก้มาช่วยทำให้ พวกเราแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยมีภูมิต้านทานที่ดีขึ้น นะเสริมวัคซีนก็สำคัญ นะพวกสมุนไพรตอนนี้ก็ ฟ้าทลายโจรนะก็ดูเหมือนว่าโอ้โห เป็นพอๆจะแพงกับพอๆทองคำหรือเปล่าก็ไม่รู้ จากเดิมที่เดินเหยียบไปเหยียบมานะ กินแล้วก็เบือนหน้า เมื่อเช้านี้เขาใส่ขวดมาให้อาตมาทดลองฉีดเข้าคอนะฉีดเข้าลำคอ จามฮัดเชยออกมาแทบไม่ทันเลย นะตัวจะแพ้ความขมแล้วเจอความขมแล้วจามก่อนเลย ก็ กลายเป็นของที่มีค่ามีราคาขึ้นมาแล้วนะ แต่ตรงนี้องค์ประกอบตรงนี้ความรู้ตรงนี้ เท่าที่ได้ยินผู้รู้มาก็เห็นได้ว่า มันก็ไม่ใช่จะมีฟ้าทลายโจรตัวเดียวแล้ว สมุนไพรไทยเนี่ย มีอีกมากมายนะที่น่าจะได้ศึกษากันวันนี้เลยตั้งชื่อรายการไว้ว่า ความมหัศจรรย์นะ ของสมุนไพรใกล้ตัว อยากจะฟังคุณครูสมศรีว่า พบความมหัศจรรย์กับใบโคคลานยังไงบ้างถึงทำให้มีพลัง อยากจะเอาไปเผยแพร่เอาไปช่วยเหลือคนอื่นเนี่ย เพราะอะไรเป็นแรงบันดาลใจที่เกิดขึ้น
ค่ะกราบนมัสการนะคะท่านสมณะนะคะแล้วก็กราบอาจารย์โย แล้วก็อาแขกและทุกท่านนะคะคือว่าหนูเนี่ยค่ะได้เข้าไปจริงๆจะไปเป็นอาสาสอนที่บ้านลาดนะคะแต่ว่าวิชาที่หนูเรียนมาจริงๆแล้วมันเป็นวิชามือสองอะค่ะมันไม่สามารถดำรงชีพได้จากจะไปเป็นครูก็เลยต้องไปเป็นคน ถือจอบตามเด็กปวชค่ะอาแขกก็เลยบอกว่าให้เข้าไปช่วยขุดต้นไม้อะค่ะพอเข้าไปช่วยขุดเนี่ยค่ะหนูก็เห็นมันจะเป็นไหล แล้วก็เป็นต้นและแขกก็จะเล่าถึงว่าสรรพคุณว่าโคคลานเนี่ยมีประโยชน์ยังไงและหนูมีความรู้สึกว่าเขาห่วงตัวค่ะคือว่าจะโยกเขาไปปลูกเนี่ยมันลำบากมันก็ต้องมีวิธีอาแขกก็จะสอนวิธีว่าจะต้องขุดยังไงเอาไหลเข้าไปยังไงพอหนูได้ไปเสร็จเนี่ยค่ะแรกๆมันจะเป็นตอจะแบบเหมือนจะตายแหล่ไม่ตายแหล่ค่ะจะเป็นสองเง่า แล้วก็หนูก็จะค่อยๆถนอมเขาเนี่ยค่ะแล้วก็จะถนอมเขาบอกว่าโตนะโตนะลูกโตนะแล้วก็จนสุดท้ายอะค่ะเขาก็โตขึ้นมาจริงๆพอโตขึ้นมาจริงๆเสร็จเนี่ยหนูก็ยังไม่ทราบสรรพคุณนะคะแต่ว่าแขกก็ส่งงานวิจัยมาให้หนูช่วยแปลพอหนูแปลเสร็จเนี่ยความที่หนูไม่มีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์แต่หนูจบภาษาอังกฤษนะคะพอหนูแปลแล้วหนูก็ตกใจตื่นเต้นแล้วมันก็เป็น คือไม่เคยเชื่อเลยค่ะว่าเอ๊ะต้นไม้อะไรขนาดนี้มีทุกอย่างหนูก็จะได้ keyword นะคะ keyword ก็คือ anti inflammation คือการต้านการอักเสบ แล้วก็จะไปรักษาระดับเซลล์แล้วก็จะใช้คำว่าเป็นสาร potent antioxidant ต่อต้านอนุมูลอิสระทำลายอนุมูลอิสระป้องกันการก่อมะเร็งแล้วก็มีคำว่ากระบวนยับยั้งกระบวนการการก่อมะเร็ง แล้วหนูก็โอ้โหทำไมเยอะขนาดนี้แล้วก็มีสารอะไรต่ออะไรเต็มไปหมดเลยค่ะการป้องกันแม้กระทั่งการแพร่กระจายไปยังอวัยวะอื่นพอหนูฟังเสร็จแล้วหนูก็เมม keyword พวกนี้ไว้อะค่ะก็วันหนึ่งหนูก็ไปวิ่งแล้วก็ที่สวนสาธารณะค่ะไปเจอคุณป้าคนหนึ่งอะค่ะแกเดินกระเพกเดินไม่ได้และแกก็บอกว่ามันไม่รู้จะรักษายังไงหนูก็บอกว่างั้นลองโคคลานของหนูไหม เพราะว่าอาแขกก็ให้มาส่วนหนึ่งก็ไม่ได้เยอะมากนะคะหนูก็แบ่งให้เขาทานพอเขาทานเสร็จเนี่ยค่ะวันรุ่งขึ้นเขาก็มาดักรอหนู เขาบอกว่าขาเขาว่าเหยียบได้แล้ว แล้วเขาก็บอกว่ามันดีมากๆเขาขออีกหนูก็ให้เขาแล้วก็เขาก็ไปทานแล้วเขาก็ดีขึ้นมันดีแบบหนูก็ตกใจว่าทำไมมันถึงได้ผลขนาดวันเดียวเสร็จแล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งอะค่ะคือเขาเป็นลูกศิษย์หนูเองเป็นอาจารย์หมอศัลยแพทย์นะคะแกเป็นมะเร็งตับขั้นสุดท้าย แล้วทีนี้หนูก็เลยพอหนูรู้หนูก็ไปแล้วก็หนูก็เอาโคคลานไปให้เขาแล้วก็พอเอาไปเขาก็ไม่ทานนะคะพอเขาไม่ทานเขาบอกว่ามันไม่มีงานวิจัยรับรอง หนูก็บอกทำไมจะไม่มีหนูก็เอางานที่อาแขกอะส่งให้หนูให้เขาอ่านพอเขาอ่านเสร็จเขาก็หนูก็รู้ว่าเขาเป็นคนยุคใหม่อะค่ะหนูก็ต้องซื้อหม้อต้มไปให้เขาอะค่ะแล้วก็จะทำเป็นแบบนี้ค่ะ หนูก็จะใส่ คือพอที่บ้านหนูออกเป็นใบหนูก็จะใส่ถุงแบบนี้นะคะมันจะเก็บได้นานเลยค่ะแล้วก็ให้เขาเอาหม้อเนี้ยหนูก็ซื้อหม้อให้เขาเลยอะค่ะแล้วหนูก็บอกว่าเอาใส่ตรงนี้นะแล้วก็ต้มพอเดือดปุ๊บก็ใส่น้ำอีกแล้วก็ต้มแล้วก็เดือดแล้วก็ใส่น้ำให้สุดแล้วก็ต้มแล้วก็ปิดไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วก็ออกมาทาน เขาก็ทำตามพอเขาทำตามเสร็จเนี่ยค่ะเขารู้สึกเขาดีขึ้นแล้วเขา ก็มีสมุนไพรของเขาอีกหนึ่งตัวค่ะที่ทานเข้าไปอะค่ะ ไม่ทราบว่าหนูจะพูดได้ไหมก็คือเป็นน้ำมันกัญชาที่เขาลองหยอดอะค่ะเขาก็ใช้คู่กันพอใช้คู่กันเสร็จนะวันแรกเนี่ยค่ะที่เขาดื่มอะค่ะเขาก็มีแรง จากเดิมที่เขาพูดแบบเสียงแหบๆเนี่ยค่ะอยู่ๆเสียงเขาใสขึ้นมาแล้วภรรยาเขาก็บอกว่าเขาเดินตั้งแต่ชั้น1ไปชั้น8แล้วเขาก็จริงๆเขาต้องหยุดสอนหนังสือแต่เขาสอนหนังสือเขามีแรงมากๆอะค่ะแล้วเขาก็ทานข้าวได้เขาก็ดีมาตลอดแต่มาตอนหลังเนี่ยเขาไปรับการรักษา แบบที่เมืองนอกอะค่ะที่เยอรมันแล้วเขาก็ทรุดลงทรุดลงแต่ก่อนที่เขาจะอาการทรุดมากๆเขาก็บอกว่าเขาอยากได้โคคลานเพราะว่าเขาทานแล้วเขารู้สึกเขาสบายแต่ว่าพอหลังจากนั้นไม่นานนะคะพอหลังจากที่เขาใช้วิธีการแพทย์แผนใหม่อะค่ะเขาทรุดเร็วมากๆแล้วเขาก็เสียชีวิตนะคะ แล้วก็พอทีนี้คนที่3คือคุณแม่ คุณแม่เนี่ยเป็นกรวยไตอักเสบแล้วก็คุณหมอบอกว่าต้องผ่าแล้วคุณแม่เนี่ยเป็นคนกลัวมีดกลัวการผ่าตัดก็เลยหนูก็เลยเอาโคคลานแล้วก็ต้มแล้วก็เอาต้นชโยแล้วก็ต้มแล้วก็ให้ดื่มสลับอะค่ะแล้วปรากฏว่า2วันอาการเจ็บปวดเนี่ยก็หายไปค่ะก็ไม่มีทีนี้ก็มาเจอตัวหนูเองตัวหนูเนี่ยคุณหมอตรวจเจอมะเร็งไทรอยด์ แล้วก็หนูเจอครั้งแรกมะเร็งไทรอยด์แล้วหนูก็บอกว่าไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องเจาะไม่ต้องอะไรเลยเขาบอกว่าลักษณะ มันผิดปกติอะค่ะ มันจะเป็นก้อนเนื้อผิดปกติเขาบอกว่า 90% รังสีแพทย์บอกว่ามันคือเนื้อมะเร็งอยากให้เจาะหนูก็บอกไม่เป็นไรหนูก็ไม่เจาะแต่หนูก็ใช้วิธีอาจารย์หมอเขียวด้วยอะค่ะคือไม่ทานเนื้อสัตว์ทานอาหารรีดเย็นแล้วก็เอาโคคลานมาต้มแล้วก็ดื่ม แต่สิ่งที่สำคัญก็คือหนูก็ใช้วิธีอาจารย์หมอเขียวก็คือไม่กลัวโรคไม่เร่งผล ก็ไม่กังวลไม่กลัวตายหนูก็ดื่มดื่มแบบธรรมดาธรรมดาไปหนูก็ไม่ได้ไปตรวจอะไรอีกเลยพอเสร็จอยู่ๆมาคุณหมอที่รักษาหนูก็บอกว่าให้หนูไปเมมโมแกรมแล้วก็บอกว่า รังสีแพทย์ก็ เห็นก้อนผิดปกติ ก็เมมโมแกรมหนู2รอบ แล้วก็รีบให้แพทย์ประจำอะค่ะเรียกหนูมาบอกว่าต้องรีบรักษาเพราะว่ามันเป็นแต่หนูไม่ได้ตายเพราะมะเร็งหนูจะตายเพราะคุณหมอเนี่ยค่ะแกจะแบบว่า brain wash หนูว่ามันอันตรายมากนะ 90% รังสีแพทย์บอกโอ้โหหนูบอกว่าตรงนั้นน่ะหนูรับว่าหนูเป็นมะเร็งได้แต่ไอ้ตรงที่พูดพูดพูดเนี่ยค่ะหนูว่าโอ้โหหนูก็เลยบอกว่าหนูขออนุญาตไม่รับการรักษา แล้วหนูก็มารักษาด้วยวิธีธรรมชาติบำบัดแล้วก็เอาโคคลานมาต้ม ต้มต้มแต่ของหนูอะค่ะของหนูสีไม่สวยเหมือนอาจารย์ชโยหนูจะออกมาเป็นแบบนี้ แก้วหนูเหมือนเบียร์ของอาจารย์เหมือนไวน์เลย <laughs> แล้วก็ทีนี้ก็หนูก็จะดื่มดื่มดื่มหนูก็ไม่ได้วิธีการดื่มของหนูหนูก็ไม่ได้ดื่มแบบว่าอยากให้มันหายอะค่ะ หนูมีความรู้สึกว่าตอนหนูเห็นต้นโคคลานและเห็นอาแขกอะ เหมือนกับหนูมอบหัวใจหมดเลยอะ เพราะว่าแขกอะเหมือนอาแขกทุ่มเทอาแขกแบบหนูก็มหัศจรรย์ว่าเอ๊ะทำไมคนคนหนึ่งเนี่ยถึงแบบว่าได้ทุ่มเท จิตใจจิตวิญญาณเข้าไปในพฤกษศาสตร์เพื่ออยากจะช่วยเหลือคนตอนนั้นหนูยังไม่รู้จักท่านอาจารย์ชโยอะค่ะ แล้วก็อาแขกก็เล่าถึงอาจารย์ชโยว่าเนี่ยมีต้นหนึ่งชื่อต้นชโยเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ หนูก็มีความรู้สึกว่าหนูยังไม่ทันกินหนูก็หายไปครึ่งหนึ่งแล้วอะค่ะเพราะหนูรู้สึกหนูขอบคุณจังเลยแล้วหนูก็มีความรู้สึกพอหนูไปบ้านลาดหนูเป็นนักอักษรศาสตร์หนูจะฝันหนูจะจินตนาเยอะนิดนึงจินตนาการหนูมีความรู้สึกว่า พ่อท่านเสียสละสมณะทุกรูปท่านสิกขมาศและก็ชาวอโศกหนูมีความรู้สึกว่าต้นไม้เหล่านี้ได้กระแสเหมือนหนูมีความรู้สึกว่าต้นไม้มีบุญ ได้อยู่ในที่ที่มีรังสีแห่งความรัก แล้วก็พอหนูเอาเง่าของเขามาหนูก็มีความรู้สึกว่าหนูกินแล้วหนูดีจังเลย แล้วเวลาหนูจะมอบให้ใครหนูบอกว่าเนี่ยไม่ใช่ต้นไม้ธรรมดานะเป็นต้นไม้พระโพธิสัตว์ เขาจะรักษาทุกคนคนดีคนไม่ดีเป็นโจรเป็นราชาเป็นอะไรเขารักษาหมดเลยนะทีนี้พอหนูแบบให้ทุกคนนะคะทุกคนก็แปลกหายแล้วหนูก็ต้องขออนุญาตเอ่ยนามท่านอาจารย์ชโยอะค่ะเพื่อให้ดูแล้วเหมือนงานเป็นงานวิจัยเชิงวิทยาศาสตร์มากขึ้นนะคะแล้วเสร็จแล้วหนูก็คุณพ่อเด็กอีกคนเนื่องจากว่าหนูเคยสอนโรงเรียนเซนคาเบียนก็จะมีลูกศิษย์หลายอาชีพอะค่ะเขาก็ล้มแพ้ยาและล้มแล้วสมองเนี่ยกระทบกระเทือนนะคะแล้วก็สมองเขาช้ำ พอทีนี้เขาก็มาหาหนูเขาก็บ่นหนูก็จำคำว่า anti inflammation คือต้านอาการอักเสบหนูก็บอกว่าลองโคคลานของอาจารย์ของอาแขกไหม เขาก็บอกว่ามันดีเหรอคุณครูบอกดีมันไม่ขึ้นทุกที่นะมันขึ้นเฉพาะแผ่นดินพระโพธิสัตว์ พอเขาก็ได้ไปอะค่ะเขาทานไป2 อาทิตย์เขาหายเลยค่ะแล้วเขาก็มาขอหนูบอกว่าเขาขอไปปลูกได้ไหมหนูบอกหนูไม่รู้จะแบ่งไงเพราะมันมีแค่ต้นเดียวแต่จะตัดให้ได้เงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแบบพอเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยหนูก็เริ่มให้ตรงข้ามบ้านนะคะแกบอกแกนอนไม่หลับหนูว่าเอ๊ะนอนไม่หลับมันเกี่ยวอะไรกับ หนูก็ไม่ทราบหนูก็เลยตัดโคคลานให้แกอีกพอตัดโคคลานเสร็จปรากฏว่าแกนอนไม่หลับเพราะแกเป็น บ่าไหล่แกติดค่ะติดมา10 กว่าปีแล้วพอแกกินเสร็จเนี่ยค่ะแกหลุดเสร็จก็บอกพอแกหลับไปด้วยแกก็เลยมากดออดบอกว่าหนูมีอีกไหม หนูก็เลยบอกหนูมีหนูก็ตักให้แล้วพอเป็นอย่างนี้พอใกล้พอมาถึงยุคตอนนี้ค่ะหนูก็เริ่มมีสมุนไพรของคุณหมอแตงไทยอะค่ะคือ5รากอาแขกก็โทรศัพท์มาบอกว่าถ้ามีสมุนไพรตัวนี้เก็บไว้บ้างนะคะเนี่ยค่ะเป็นกระปุกคุณหมอแตงไทยบอกไม่มีสติกเกอร์หนูบอกไม่เป็นไรหนูเอามาเติมเองแล้วก็ตรงกลางนี่ก็เป็นโคคลานค่ะขวามือก็คือเป็นใบนั้นเฉวยจริงๆจะเป็นใบชัยโอค่ะอาแขกบอกสอนวิธีว่าให้ฉีดโพรงจมูกส่วนข้างล่างเนี่ยค่ะสมุนไพรอบหนูได้จากชมรมมังสวิรัตินะคะเขาบอกว่าให้ที่เป็นห้องครอบครัวค่ะต้มในหม้อแล้วก็สูบดมนะคะหนูก็จะให้เขาไปแบบนี้ทั้งเซตนะคะแล้วก็ตอนนี้คนที่หนูให้ใบโคคลานเพราะหนูเห็นเขาลงปอดแล้วมันไอ หนูก็คิดเองหนูไม่ใช่หมอแต่หนูว่าน่าจะเป็นอาการอักเสบหนูก็เลยให้แต่ทุกคนพอเขากินไปแล้วอะค่ะเขาก็บอกว่าเขาหายเพราะว่าพอเขาหายปุ๊บเขาก็จะมาขอ แล้วก็เอาไปรักษา อันนี้หนูก็เลยได้แรงบันดาลใจมาจากอาแขกมาจากอาจารย์ชัยโยมาจากทุกท่านที่ทำให้หนูมีความรู้สึกว่าชีวิตของมนุษย์สำคัญแล้วก็ถ้าเรามี หัวใจที่อยากให้เขาหายหนูว่าเขาก็สัมผัสได้เพราะมันไม่ออกมาเป็นเรื่องเงินทองอะค่ะมันออกมาเป็นเรื่องความห่วงใยค่ะของหนูก็จบมีแค่นี้ค่ะ
ก็ ขอบคุณมากๆที่ ได้ช่วยมนุษยชาติกันนะ มาทาง อาแขกหน่อยนะอาแขกถูกพาดพิงเยอะเลยเนี่ยนะ เป็นผู้ที่พยายามผลักดันโคคาน ให้มัน ได้แจ้งเกิดนะได้มาจนถึงทุกวันนี้นะ ทุกวันนี้มี ความคิดยังไงบ้างอะที่จะขยายโคคานให้มันเป็นประโยชน์ต่อไปเนี่ย ทำตั้งแต่ไม่มีคนสนใจ นะจนทุกวันนี้เริ่ม กว้างขวางขึ้นมาแล้วมีความคิดยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องโคคาน
ครับกราบนมัสการครับ เจริญธรรมผู้ฟังทุกท่านครับ สำหรับ ผม ตั้งแต่ เรียนจบมาก็สนใจเรื่องของสมุนไพร และตามอ่านหนังสือของอาจารย์ชโยตั้งแต่ปี 22 นะครับ มันมีอยู่ 3-4 เล่มนะที่อาจารย์ชโยเขียนออกมา แล้วก็มาเจออาจารย์ชโยตอนที่ทำงานอยู่ที่พิพิธภัณฑ์อาจารย์ชโยมาบรรยาย ก็ พอดีวันนั้นที่เข้าไปฟังด้วยเนี่ยก็พูดเรื่องของต้นชโย พอฟังว่ามันแก้โรคไตแล้วคนในสังคมเนี่ยมันเป็นโรคไตกันเยอะอะฮะ แล้วก็ค่ารักษาค่าฟอกไตเนี่ยแพงมาก แล้วก็พอฟอกเสร็จแล้วก็ ในอนาคตก็คือ ตาย นะคือไม่ได้หายขาดแต่เพียงแต่ยืดอายุเท่านั้นเอง พอบอกว่า อาจารย์เล่าว่ามีคน เป็นแล้วก็ถึงจะต้องฟอกไตแต่ว่าไม่ต้องฟอกแต่หายได้เนี่ยก็เลยสนใจครับ ก็เลยไปขอพันธุ์ อาจารย์ก็บอกไปขุดเอาเลยที่บ้านเนี่ยจะเอากี่ร้อยต้น แล้วก็ไปขุดอยู่2 ครั้งครับได้มาหลายร้อยต้นอยู่ คือไปขุดครั้งแรกแล้วก็ไปขุดครั้งที่2เนี่ยไอ้ต้นที่ขุดไปแล้วเนี่ยรากมันขาดมันก็ยิ่งโหแตกมากกว่าเดิมอีกได้มามากกว่าเดิม แล้วมาที่พิพิธภัณฑ์เนี่ยตอนแรกก็คิดว่าจะมาจำหน่ายในราคาถูก แต่ว่า รองผู้อำนวยการตอนนั้นลุงแท่งทองแท่งชูวาธิวัฒน์ แล้วบอกว่า อย่าขาย นะมันของดีเนี่ยมันต้องแจกก่อน นะก็เลย ทำออกมาแล้วก็แจกให้กับเครือข่ายนะในช่วงแรก แล้วก็คนที่ ฟังตอนแรกๆก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ แต่พอในพิพิธภัณฑ์เนี่ยมีคนป่วยที่เกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะเป็นนิ่วคนหนึ่งแล้วอีกคนหนึ่งก็ปัสสาวะไม่ออก นะจาก ทางเดินปัสสาวะอักเสบเนี่ย แล้วปรากฏว่าไปกินแค่คืนเดียวหายนะคนที่เป็นนิ่วเนี่ย กินตอนเย็นวันรุ่งเช้านิ่วก็ออกนะอีกคนนึงก็เหมือนกันที่ อักเสบแล้วปัสสาวะไม่ออกเนี่ยบอกปวดทรมานมาก พอกินแล้วไม่นานก็ปัสสาวะออกแล้ว มันก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์ ผมก็พยายามที่จะเอาไปปลูกที่ ทุกพุทธสถานนะครับ ทั้งภูผาฟ้าน้ำสาลีอโศกอะไรเงี้ยแต่ก็ ยังไม่มีคนสนใจมากเท่าไหร่ มันก็เลยบางแห่งก็ตายไปสูญหายไป ที่บ้านลาดจะ เหลือเยอะมากที่สุดนะแล้วก็มีที่ปฐมอโศกครับ พอมาถึง ตอนที่พาอาจารย์ชโยมาสำรวจ สมุนไพรที่บ้านลาดเนี่ย มาเจอเรื่องโคคาน นะครับอาจารย์ก็พูดถึงว่ามันมีงานวิจัยอย่างโน้นอย่างนี้อะไรเงี้ยก็ มันน่าสนใจมากเท่าที่ ฟังมาแล้วมันก็มีเยอะที่บ้านลาด แต่พอ ครูสมศรีมาบอกว่า มันเป็นต้นไม้ของพระโพธิสัตว์ก็ยิ่งประทับใจนะสำหรับ คำว่าเป็นต้นไม้ของพระโพธิสัตว์เนี่ย นะ ก็คิดว่ามันจะต้อง กระจายออกไปเนี่ยเราจะต้องเป็นผู้ที่ให้แต่ว่าถ้าเป็นฟรีทั้งหมดเนี่ยมันก็จะ มันเหมือนเป็นของไม่มีค่าสำหรับบางคนนะ เพราะเคยเกษตรกรมาอบรมที่บ้านลาดนั่นแหละ ก็ขุดใส่ถุงใส่ถุงไว้ให้เขาจะชำเรียบร้อย พอเขากลับกันก็ มีไม่กี่คนที่เอาไป มันก็ที่เหลือก็ทิ้งอยู่เขาไม่รู้เลยว่าเขาไม่เอาไปเขาไม่ได้สนใจ แล้วก็คิดว่าการที่ มีการออกไปทางสื่อ คือพยายามที่จะดึง เปียกตายแน่เนี่ยไปถ่ายทำอาจารย์ชโยให้อาจารย์ชโยมาพูด ซึ่งน่าเชื่อถือกว่าครับก็เลย พอหลังจากที่อาจารย์ชโยมาพูดแล้วปรากฏว่าคนก็ต้องการมาก นะ เมื่อวานนี้นะก่อนหน้านี้ผมก็ไปคุยกับ โทรไปคุยกับลุงโอดที่เป็น แพทย์แผนโบราณลุงโอดจะเรียกต้นโคคานต้นนี้ว่า โคคานหอม เพราะแกบอกว่าโคคานต้นอื่นเนี่ยมันไม่หอมแต่ต้นนี้มันหอมแกก็เลยเรียกต้นโคคานหอม ซึ่งมีฤทธิ์ร้อนเหมือนกับที่อาจารย์ชโยว่า แพทย์แผนไทยก็มักจะไม่นิยมใช้เดี่ยว ทีนี้อย่างที่เห็น หมอแตงไทยเอาหลายอย่างมารวมกันเนี่ย เวลาที่จะใช้ คนจะปลูกใช้เนี่ยมันจะ ไม่สะดวก แต่ว่าถ้าใช้เดี่ยวเนี่ยมันสะดวกกว่า ก็คุยกับหมอโอดในเชิงอย่างนี้หมอโอดก็บอกมันก็จะไปยากอะไร นะไอ้โคคานหอมเนี่ยมันมีฤทธิ์ร้อน อยากจะกินแก้ไข้ก็ผสมฟ้าทลายโจรซึ่งมันมีฤทธิ์เย็นเข้าไปมันก็จะแรงขึ้น แล้วก็ ถ้าไม่มีฟ้าทลายโจรลูกหญ้าใต้ใบอะไรก็ได้ที่มันมีรสขมแล้วก็ใช้แก้ไข้ได้เนี่ยมันใช้ผสมได้หมดแหละก็ไปใช้แก้ไข้ แต่ถ้ามัน มีอาการปวดเมื่อยแล้วอยากจะใช้แก้ปวดเมื่อยก็ใช้เถาวัลย์เปรียงใช้ รางแดงอะไรต่างๆที่มันแก้ปวดเมื่อยทั้งหลายเนี่ยถ้ามีฤทธิ์เย็นก็ใส่ลงไปแล้วอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ แล้วถ้าหากว่าจะกินเพราะว่านอนไม่หลับ นะ ก็ใบขี้เหล็ก ต้มผสมลงไป คือใบขี้เหล็กนี่ก็มีฤทธิ์ที่จะทำให้นอนหลับอยู่แล้ว แล้วก็มีฤทธิ์เย็นพอผสมกับโคคานซึ่งมีฤทธิ์ร้อนมันก็จะสามารถกินได้ต่อเนื่อง แล้วพอฟังนี้มันง่ายนะถ้าหากว่าใส่อีกชนิดหนึ่งอีกต้นหนึ่งที่มัน มีฤทธิ์ที่เราต้องการ นะก็ ยิ่งฟังแล้วก็ยิ่งคิดว่ามันน่าจะ คือ คนที่ได้รับต้นไม้นี้ไปแล้วเนี่ย นอกจากจะอยากจะ ปลูกไว้ใช้เองแล้วก็ องค์ความรู้ที่จะนำไปใช้แล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญ ผมก็คิดว่า อย่างกรณีที่เกิด วิกฤต การเจ็บป่วยเรื่องของโควิดเนี่ย มันจะเป็น เหตุการณ์ที่จะทำให้ เกิด กระตุ้นให้คนมาหันมาสนใจ พืชสมุนไพรมากขึ้น แล้วผมก็ไม่อยากให้ คนตื่นใช้เฉพาะฟ้าทลายโจรอย่างเดียวหรือตอนนี้ก็เริ่มหันมาสนใจยาห้ารากหลังจากที่หมอแตงไทยแจกออกไปแล้วก็กลุ่มสัมมาบัณฑิตได้แจกออกไปแล้วเนี่ย คนเขาใช้ได้ผลก็อยากจะใช้ห้ารากกันมากๆนะยาห้ารากมันก็ต้องไปขุดมานะขุดเอารากมันมา มันก็คือฆ่ามันนั่นแหละนะเพราะมันอาจจะต้องตายไปอย่างเงี้ยเพราะว่าไปเอารากมันมาใช้ถ้าขุดเอาใช้รากมันทั้งหมดมันก็ตาย เพราะมันก็ทำยังไงเราถึงจะปลูกเพื่อ ทดแทนเพื่อให้มีการใช้ไม่ใช่ไปเก็บเอาจากป่าอย่างเดียว นะในที่บ้านลาดก็จะมีรัฐเขต มีหมอแตงไทยอะไรเงี้ยก็พูดคุยกันถึงเรื่องของ ตระหนักกันมากขึ้นว่าทำยังไงถึงจะมีสวนสมุนไพรเพื่อ มีการนำไปใช้ ให้มัน แล้วก็มีการทดแทนโดยที่ ไม่ขุดออกมาจากป่า แต่ถ้าหากว่าเรารู้ว่าอันไหนที่มัน ต้องการจะใช้เนี่ยเราก็ไปปลูกแต่ตอนนี้หลังจากที่ผมฟังแล้วก็ลองใช้ดูโดยเฉพาะอย่างชโยเองผมก็ลองมาใช้เพราะอาจารย์ชโยบอกว่ามันแก้อักเสบเนี่ยผมก็ลองมาใช้แก้กับ เริมที่เคยเป็นอยู่ และเพียงแค่ ตำกับเกลือนิดนึงเอามาพอกคืนเดียวเท่านั้นแหละแล้วมันก็แห้งหายเลย แต่ซึ่งปกติมันก็จะหลายวันนะ7 วัน 10 วัน กว่ามันจะหายนะใช้ยาอื่นก็ตามมันก็ไม่เร็ว นะใช้ชโยนี้ใช้แค่วันเดียว แล้วตอนแรกที่ผมใช้ สมุนไพรคือผมเนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้จนกระทั่งโพรงจมูกมันเน่า เหม็นเลย นะเสร็จแล้วก็แพทย์แผนปัจจุบันก็บอกว่ามันต้องผ่าตัดแล้วก็ขูด เอาที่มันเน่าๆออก ผมก็ถามว่า แล้วมันจะหายขาดไหมเขาก็บอกว่ามันก็อาจจะกลับมาเป็นอีกผมก็บอกว่าผมไม่ผ่า แล้วไม่ผ่าไม่ขูด แล้วก็มีคนพาไป หาหมอโบราณอีกคนหนึ่งเขาก็บอกว่าเขามียาที่หยอดจมูก แต่เขาก็หายได้เหมือนกัน แล้วค่ารักษาก็ 20,000 ครับ มีคนจะออกค่ารักษาให้แต่ผมไม่เอา ผมบอกว่า ถ้ามันรักษาแพงขนาดนี้ ถ้าหายแล้วผมจะไปบอกกับใครให้เขามารักษาเนี่ย บางคนไม่มีเงินที่จะรักษา แต่อาจารย์ชโยมาบอกผมบอกว่าง่ายๆอ่ะก็เอาใบกล้วยมาต้ม แล้วก็ล้างโพรงจมูกใส่เกลือหน่อยนึงแล้วผมอย่างเนี้ยเอาครับมันง่ายดีแล้วก็ถ้ามันหายแล้วมันก็บอกคนอื่นได้ นะผมเอามาทำ โดยวิธีอย่างเนี้ย นะประมาณ7 วันถึง10 วันประมาณเนี้ยมันก็หายแล้ว แต่หนองก็หายปวดแล้วก็หนองก็ ไม่มีแล้ว นะซึ่งตอนหลังเนี่ยก็นานๆครั้งก็มาใช้ ในการล้างโพรงจมูก แล้วตอนหลังก็ใช้ใบชโย ร่วมด้วยผมก็รู้สึกว่ามันดีกว่าในการแก้โพรงจมูกอักเสบ ซึ่ง ตอนหลังก็ไม่ค่อยเป็น เป็นเมื่อไหร่ก็ใช้ล้างครั้งสองครั้งก็หายแล้วก็หยุดไป แต่ตอนช่วงโควิดเนี่ยก็มาคุยกับอาจารย์ชโยอาจารย์ชโยก็บอกว่าเนี่ยการป้องกันนะโดยที่ เราใช้แมสล้างมืออะไรก็แล้วแต่มันอาจจะป้องกันไม่ได้เต็มร้อยอาจจะเล็ดลอดเข้าไปได้นะทางตาทางจมูกทางปากแล้วก็ใช้วิธีการ ล้างโพรงจมูกโดยการใช้ใบกล้วยต้ม ผมก็เลย ตอนนี้ก็ล้างทุกวัน นะพอตอนเย็นๆเพราะว่ากลางวันเนี่ยก็ออกไปขายต้นไม้ นะก็สัมพันธ์กับคน นะเพราะฉะนั้นก็ไม่รู้ว่าใครจะมีเชื้อมาบ้าง แล้วตอนเย็นมาก็ มาล้างโพรงจมูกแล้วก็มีความมั่นใจมากว่า เราใช้วิธีการอย่างนี้ นะมันก็ขจัดไวรัสที่มันหลงเข้ามาได้ โดยที่มันจะไม่ลงไปถึงปอดไม่ทำให้เราเจ็บป่วย แล้วก็ใช้วิธีการอย่างนี้แล้วก็ไม่ประมาท นะยาห้ารากก็มีเตรียมไว้จันทลีลามีเตรียมไว้ นะครับฟ้าทะลายโจรก็มีอยู่ นะคือ ก็เตรียมการไว้ถ้าสมมุติว่ามันจะเป็น นะแต่ว่าทุกวันนี้ก็ค่อนข้างมั่นใจว่า ถ้าเราทำอย่างนี้ได้ทุกวันก็ไม่เป็น แล้วก็วิธีการอื่นๆที่เขาบอกว่าไปตากแดดไป ดื่มน้ำมากๆอะไรทำนองเนี้ย มันก็เป็นวิธีการง่ายๆครับซึ่งจะทำให้คนพึ่งตนเองได้พอคนรู้มีความรู้แล้วไม่ต้องไปพึ่งหมอเนี่ยมันก็จะไม่เดือดร้อนกันมากเหมือนทุกวันนี้ครับ ครับเท่านี้เองครับ
ทุโอ้ไม่น่าเชื่อเลย แค่ใบกล้วยนี่นะ ยกเลิกการผ่าตัดได้เลยนะ ไปหา เคยเห็นอยู่เพราะเคยอยู่ด้วยกันเนี่ย รู้สึกว่ารักษามากมาย นะไม่คิดว่าจะหายด้วยใบกล้วยง่ายๆเท่านั้นเองนะ